สวัสดีค่ะน้องๆท่านผู้ชมทุกท่าน ด้วยนะคะ เรานะคะจะมาเล่น Roblox
แม่ทำไม
กันนะคะ
ทำไมต้องซ่อมแบบแพง
เออกดตรงนี้เลยนะคะ
เปลี่ยนเครื่องไม่รู้อ่ะ
นี่นะคะนี่นะคะใครยังไม่รู้กดตรงนี้นะคะ
ไม่คันเล็ก คันเล็กแบบเปลี่ยนก็เพิ่งเปลี่ยน คือก็เปลี่ยนยกชุด
อ่านี่จะอัพดูใน YouTube นะคะ
มันเกือบยกมันก็ประมาณเกือบห้าหมื่น เกือบสามหมื่นกว่าบาท
เห็นใครเล่นเกมไหมคะ บางคนจะเล่นเกมนะคะอันนี้คือ นะคะเราจะมาเล่นเกม Piggy นะคะ เข้าไปเลยนะคะกด play ตรงนี้นะคะสอนคนกำลังจะเล่นเราบอกไม่เป็นนะคะ
จะยังไงเขาก็บอกว่าเขาโทรมาเหมือนกัน
นะคะ
ที่บอกอยากให้ตำรวจสิ้นเดือนนี้
อุ้ยทุกคนค่ะพิกกี้มันเดินแล้วค่ะ
ว่าจะยังไง
พิกกี้มันเดินได้นะคะ ความจริง เดินไม่ได้นะคะ
มันสามหมื่นกว่า
โอ้ยทุกคนกดอะไรไม่ได้เลยนะคะ
อ้าวแล้วจะไปไงถ้าสามหมื่นกว่าไม่รู้แล้วพ่อจะเอากลับแล้วจะเอากลับยังไง
ค่ะค่ะสัญญา คือ โอ้ยทำไมเพื่อนขับได้อะคะ
หาไปอยู่ทาง
ไม่รู้นะคะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นนะคะ
มันก็ประมาณมันก็ไอ้นี่อ่ะ
ง่ายจริงๆต้องเปลี่ยนเครื่องเนี่ยต้องถึงจะเปลี่ยนเครื่อง
พี่เล่นแล้วค่ะแต่
เครื่องเก่าเปลี่ยนไม่ได้
ขับไม่นาน
พ่อต้องไปคุยกับเองอันดิ
นั่นเองนะคะ
ก็รถแม่พ่อให้รถแม่ใช้แม่ก็บอกคุยสิ
ไป ไปกันเลยอ่ะเนี่ย
ทำไมพ่อเป็นผู้หญิงวะ
เอาแล้วแม่แม่บอกว่าแม่จะเอาอ่ะสามหมื่นเจ็ดก็สามหมื่นเจ็ด
เนี่ยขับได้ ทำไมจะขับไม่ได้
ก็บอกว่า
ซ่อม
อุ้ย
ทำไมจะแพงบอกว่าทำไมจะเปลี่ยน
มา
ขอโทษนะคะที่ขับ
เครื่อง เครื่องเดิมมันทำไมเปลี่ยนไม่
พี่ขับรถไม่
ก็มัน
ได้เหรอ
ค่อยเก่งนะคะขับรถไวๆอะค่ะ
เสียไงก็มันบอกกันอยู่ว่าว่ามันไอ้เนี่ยมัน
ขับรถนะคะแบบแบบขับรถอย่างนี้นะคะไม่ค่อย
ไอ้ มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ
เก่งนะคะเพราะว่าเกมขับรถนะคะมันจะแบบ
บอกมาตั้งนานแล้วอ่ะ
ยากเนาะเออยากนะทุกคน
ไม่เพิ่งเปลี่ยนที่แบบความรู้สึกเราคือไม่
ก็ที่มันเป็นอ่ะที่มันน็อกอ่ะเพราะเครื่องไง
โอ้หนึ่งนาทีแป๊บนึงนะคะ เออแบตจะหมดนะคะ
คือไม่เพิ่งเปลี่ยนเลยเพิ่งเปลี่ยนแบบยกชุดรถมาสามหมื่นกว่าบาท
วู้สวยนะคะบ้านหลัง รถนะคะรถนะคะไม่
แม่งยกเครื่องใหม่แล้วแม่งเปลี่ยนเป็น
ไม่ใช่บ้านนะคะรถนะคะหมายถึงบ้านนะ
คือไม่รู้มันซ่อมยังไงไง
หมายถึงรถนะคะ เอาทุกคนเอา
มันคนละ
เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทัวร์เลยเนาะบ๊ายบาย
ไอ้นี่กันเปล่า
ไปพาทัวร์กันเลยนะคะเป็นไง ค่ะขอสัญญาโอ้ ทุกคนคะพี่เอาไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงนะคะถอยหลังเหมือนกับเดินหน้าเลยนะคะโอ้ยรถหมุนติ้วๆนะคะ อู้ รถสวยอ่ะ ว้าวทุกคนนะคะอันนี้คือบ้าน หลังจากพังนะคะอยากผีก็ได้ค่ะ พิกลี่ค่ะพิกกี้นะคะเจอพิกกี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ใครอยากเล่นนะคะใครแบบ อยากเล่นนะคะเดี๋ยวจะพิมพ์ลิงก์ ไว้ให้นะคะพิมพ์ตามได้นะคะพิกกี้นะคะ เอาเลยค่ะตอนในตอนนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้จะมืดแล้วเนาะ
ใช่เครื่องใหม่เครื่องใหม่ไม่แพง เครื่อง
ไม่ในเกมในในเกมมามืดแล้วบ๊ายบายค่ะ อาจจะไม่ได้มา stream หรือไลฟ์ดูนะคะบ๊ายบายค่ะ ไลฟ์ให้ดูนะคะบ๊ายบาย